อืมสิบหก free spin นะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก สล็อตนะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่กันกับเกม Junior Well นะฮะจากค่าย พี จี Slot นะครับผม นะฮะวันนี้นะฮะมีทุนอยู่ห้าร้อยนะครับเริ่ม bet ที่เก้านะครับเพื่อนๆนะ มาแล้วสิบสองนะเพื่อนๆ ค่อนข้างจะมาหน่อยมาไวหน่อยนะฮะวันนี้ อ่า scatter ผมมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่ามาสิบสามนะฮะ ไปต่อยาวๆนะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะ อืมแล้วจังหวะนี้ scatter มาไงยังไงมาไหม เรียบร้อยเพื่อนๆมานะฮะเข้า feature free spin เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแป๊บเดียวเลยนะเพื่อนๆมาฮะ อ่าคิวมาฮะจังหวะนี้ วายมาฮะสองตัวฮะเพิ่มมาฮะ เออโอ้โหนึกว่าวายมาอีกเออหงอคงมาสิบแปดฮะจังหวะนี้ วายมาอีกฮะเราได้สัญลักษณ์พระถังซัมจั๋งมานะฮะเป็นตัว วายแล้วนะฮะได้ฟรีฟิตฟรีเพิ่มอีกสองนะเพื่อนๆนะ อ่าได้มาเจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆอ่าวายมาอีกสองตัวนะครับ จังหวะนี้ หงอคงหมอไม่เปลี่ยนผมนึกว่าเปลี่ยนวายมาเพิ่มอีกสองนะเพื่อนๆตอนนี้นะฮะสัญลักษณ์หงอคงเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ วาย นะครับ อืมสวยนะ วาย กี่ตัววะเนี่ย ห้าตัว อ่าได้ วาย เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เฟี้ยวจัดเลยนะครับเพื่อนๆเราต้องลุ้นให้สัญลักษณ์ Y ลงมาอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดอยากอยากแตกเยอะๆอ่ะเกมเนี้ย อ่าได้เพิ่มมาอีกฮะสองฟรี Y มาอีกสี่ตัวนะครับจังหวะนี้ได้มาสี่สิบสี่ อ่าได้ Y เพิ่มอีกสองตัวนะฮะ เรียบร้อยบวกกันอีกสี่นะฮะเป็นหก จังหวะนี้มาแปดสิบสี่นะครับ Y มาอีกสองตัวนะครับเพื่อนๆเราได้ครบทุกสัญลักษณ์แล้วนะฮะ บอกเลยฮะ น่าจะ mega win นะแบบเนี้ย เต็มมาห้าแถวนะเพื่อนๆ เรียบร้อยฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ใช้ได้อยู่นะครับ มาอีกนะฮะ โอ้โห แล้วเจ้าหมานี้ฮะ เต็มหน้าอีกหนึ่งที ยังไงครับ เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบสอง เอาเรื่องจัดๆนะเพื่อนๆนะ มาอีกฮะ จังหวะนี้วายเต็มหน้าอีกแล้ว ได้มา สองร้อยยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆ เสียดายนะ ผมเบ็ดน้อยไปหน่อยนะเพื่อนๆนะ อย่างว่านะฮะ ทุนมีน้อยก็ต้องเบ็ดน้อยนะครับ แล้วจังหวะนี้มาอีกฮะ วายหกตัว เต็มหน้าไปหนึ่งที มาอีก สองร้อยสามสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็กำไรละพันกว่านะเพื่อนนะ วายใหม่ฮะ สิบหก free spin นะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะเพื่อนนะ เอาเรื่องจะจัดนะฮะ เดี๋ยวขอหมุนให้ครบก่อนนะเพื่อน เผื่อได้เพิ่มนะ เออ มาอีกสิบหก อืม อีกสิบแปด ถ้า scatter ใหม่รอบนี้ผมเฮนะเพื่อนนะ อ่า โอเคฮะ แล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านเพื่อนนะฮะ สนใจอยากเล่นเกมสล็อตนะฮะ หรือกำลังหาเว็บตรงฝากถอนมีขั้นต่ำ สามารถดูได้ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ